คะทุกท่านที่สนใจแนวข้อสอบ ขับรถนะคะ ใน นี้นะครูดาจะทำไฟล์แบบนี้ให้ คือถ้าใครสนใจนะคะก็จะมีวิดีโอ นะคะที่สอนกฎจราจรให้ด้วยก็คือเป็นกฎจราจรที่มาจากข้อสอบอะค่ะ เพราะจะทำให้นักเรียนเข้าใจกฎจราจรมากขึ้น เรารู้ข้อสอบแล้วเราก็รู้ว่ากฎจราจรต้องใช้อย่างไรด้วย และก็จะมีวิดีโอแนะนำขั้นตอนการเรียนนะคะขั้นตอนการไปสอบ เขาจะมีวิดีโอให้ หลายวิดีโออยู่นะคะแล้วก็จะมีตัวข้อจริงๆวิดีโอเหล่านี้ก็คือตัวข้อสอบจริงที่ครูดาเคยไปแปลมานั่นแหละค่ะ แล้วการที่ไปแปลมาทำให้เรารู้แนวข้อสอบเยอะใช่ไหมคะ เราครูดาก็เลย อ่านหนังสือนะคะอ่านหนังสือ ของ ไอซ์แลนด์นะคะเดี๋ยวให้ดูจะเป็นหนังสือเล่มนี้
แนวข้อสอบสำหรับ
นะคะหนังสือเล่มนี้ซึ่งในหนังสือเล่มนี้จะมีหลายบทมากแต่ละบทพูดถึงอะไร ครูดาก็จะอ่าน นะคะให้ โดยที่จะบอกว่าในแต่ละบทจะออกข้อสอบแบบไหนนะคะก็เลยทำให้นักเรียนรู้ นะคะว่าในหนังสือที่เขาใช้ออกข้อสอบพูดถึงอะไร นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะไม่ใช่แค่ว่ารู้ข้อสอบอย่างเดียวก็ไปกาไม่ใช่นะคะจะทำให้นักเรียนรู้กฎจราจรด้วย
คนที่จะไปสอบใบขับ
นะคะ
ตามกฎหมายแล้วไม่ได้
แล้ว หลังจากที่นักเรียนไปสอบผ่านแล้วนะคะก็จะมีแนวข้อสอบปากคำ ว่า ก่อนจะขับเขาให้เราดึงข้อสอบดึงป้ายออกมานะคะดึงแผ่นป้ายออกมา เราก็ต้องตอบนะคะซึ่ง ครูดาก็ได้บอกแนวไว้หลายรูปแบบนะคะแล้วก็จะมีข้อสอบตัวจริง นะคะเป็นข้อสอบชุด G นะคะ แล้วก็ครูดาก็จะอ่านอธิบายถึงจะมีข้อสอบข้อจริงอะ แต่ว่าครูดาเหมือนที่บอกค่ะไม่อยากให้นักเรียนแค่ไปกา ว่าข้อสอบข้อนี้ชุดนี้เป็นแบบนี้แล้วก็กากากาไม่ค่ะครูดาก็จะทำวิดีโอสอนอีกทีหนึ่งว่าทำไมต้องตอบแบบนี้ทำไมถึงเลือกข้อนี้ กฎจราจรข้อนี้หมายความว่าอะไรนะคะ ก็หากใครสนใจก็ราคา 10,000 นะคะ เป็นค่าความรู้ค่าเสียเวลาด้วยเนาะ